เอ็นจอยอะเบิล คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย แอปและเว็บไซต์อ่านนิยาย บุ๊คเฟ่
บทที่ ยี่สิบ สัญญาที่ถูกซ่อนเร้น หลี่เจียเฟิง นี่มันเกินไปแล้วนะ ลี่เฟยเอ่ยทักท้วง เมื่อเห็นท่าทางแข็งกร้าวไม่ไว้หน้าใครของหลี่เจียเฟิง แต่หลี่เจียเฟิงกลับตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย็นชา ผมไม่เคยสนใจเรื่องฐานะ แต่ญาติญาติกลับพูดจาดูถูกภรรยาผมแบบนี้ จะให้ผมทนฟังเฉยๆได้ยังไง คำตอบนั้นราวกับสายฟ้าฟาดกลางวงเหล่าญาติญาติที่เคยคุ้นชินกับท่าทางอ่อนน้อมของหลี่เจียเฟิง ต่างพากันอ้าปากค้าง ไม่คิดว่าเขาจะกล้าหักหน้าพวกเขาอย่างไม่ไว้หน้า สายตาคมกริบของหลี่เจียเฟิงตวัดไปยังคู่สามีภรรยาสูงวัยตระกูลหลี่ บรรยากาศโดยรอบพลันอึมครึมขึ้นทันตา สองสามีภรรยารู้สึกหนาวสะท้านไปถึงหัวใจ พวกเขารู้ดีว่าครั้งนี้ ลูกชายคนนี้เอาจริง เมื่อกี้พ่อกับแม่ได้ยินที่ผมพูด งั้นก็คงได้ยินที่พวกนั้นพูดถึงภรรยาผมด้วยใช่ไหมครับ น้ำเสียงของหลี่เจียเฟิงเรียบนิ่ง แต่แฝงไว้ด้วยความกดดัน ชิวหลงได้แต่ลอบสบตากับสามีอย่างร้อนรน ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยปาก ภรรยาผมเพิ่งเข้าบ้าน วันนี้ก็งานแต่งงานของเราแท้ๆ พวกเขากลับมาพูดจากับเธอแบบนี้ หลี่เจียเฟิงเว้นวรรคเล็กน้อย ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ในฐานะสามี ผมควรจะยืนเฉยๆ ปล่อยให้ภรรยาตัวเองโดนรังแกแบบนั้นงั้นหรอครับ คำพูดของหลี่เจียเฟิงแม้จะไม่ดัง แต่เปี่ยมไปด้วยแรงกดดัน หลี่เฉินฟู่ใบหน้าแดงก่ำ ทั้งโกรธทั้งอับอาย รีบหาทางกู้สถานการณ์ พวกนั้นเป็นญาติผู้ใหญ่ทั้งนั้น ถึงยังไงภรรยาแกก็เข้าบ้านตระกูลหลี่ของเราแล้ว พูดเล่นกันสองสามคำจะเป็นอะไรไป แต่หลี่เจียเฟิงยังคงยืนกรานเสียงแข็ง ไม่ได้ครับ แกหลี่เฉินฟู่ตวาดลั่น หลี่เจียเฟิงถอนหายใจพอเถอะครับ เชิญพ่อกับแม่ทานอาหารเถอะ ผมมีเรื่องสำคัญจะคุย ส่วนเรื่องที่ผมจะคุย พ่อกับแม่ก็เตรียมใจไว้หน่อยนะครับ สิ้นคำหลี่เจียเฟิงก็เดินนำออกไป ปล่อยให้คำพูดต่อว่าของพ่อลอยหายไปกับสายลม อวดดี มีเงินหน่อยทำเป็นลืมตัว เสียงตะโกนของเฉินฟู่ดังลั่น คุณ พูดเบาๆหน่อย ชิวหลงปรามสามีเสียงเบา ชิวหลงพูดกับสามีต่อเพราะคุณนั่นแหละ ที่ยอมให้มันเอาสมุดทะเบียนบ้านไป ยังไงสตอนนี้ก็ต้องทนมันไปก่อน อย่างน้อยๆ มันก็ยังส่งเงินมาให้ใช้ทุกเดือน คุณอย่าลืมนะว่าถ้าไม่มีไอเด็กนั่น เราจะเอาอะไรกิน หลายปีมานี้คนในบ้านถูกตามใจจนเคยตัว ไม่ต้องทำอะไรก็มีข้าวกิน ทุกคนต่างพึ่งพาเงินที่หลี่เจียเฟิงส่งมา แม้จะไม่พอใจการกระทำของหลี่เจียเฟิงมากแค่ไหน ก็ได้แต่จำใจยอม หลี่เจียเฟิงพาอันจิวเม่ไปนั่งร่วมโต๊ะกับเพื่อนๆ เขาไม่อยากให้เธอต้องอึดอัดกับบรรยากาศตึงเครียดในครอบครัว อันจิวเม่รู้ดีว่าคนเหล่านี้ล้วนเป็นคนสำคัญของหลี่เจียเฟิง หญิงสาวจึงวางตัวอย่างเป็นธรรมชาติ พูดคุยอย่างสุภาพ ไม่แสดงท่าทางเย่อหยิ่ง ทำให้พวกเขาต่างประทับใจในตัวอันจิวเม่มาก หลังจากที่ทุกคนกินอิ่มแล้ว หลี่เจียเฟิงก็พาอันจิวเม่ไปหาเหวินฟู่ ผู้นำหมู่บ้าน ลุงผู้นำหมู่บ้านครับ วันนี้ผมขอชวนทุกคนมาเป็นพยาน ผมจะแยกครอบครัวครับ หลี่เจียเฟิงหยิบกระดาษเก่าๆใบหนึ่งขึ้นมา นี่คือหลักฐานที่ผมให้ลุงช่วยเขียนไว้ตอนที่ผมไปเป็นทหารครับ ในนี้ระบุไว้ชัดเจนว่าผมสมัครทหารแทนพี่ชาย เงินที่ส่งกลับมาให้พ่อแม่ใช้เลี้ยงดูครอบครัว และเมื่อผมงาน ผมจะแยกบ้านออกมาอยู่เอง โดยจะส่งเงินให้พ่อแม่ใช้เดือนละหกหยวน ส่วนค่ารักษาพยาบาลถ้าพ่อแม่ไม่สบาย ให้พี่น้องช่วยกันออก นอกจากนี้ผมจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น คำประกาศของหลี่เจียเฟิงสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคน แม้แต่อันจิวเม่เองก็ยังเบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ งานแต่งงานที่ใครๆก็อยากให้เป็นวันแห่งความสุขอันแสนหวาน แต่ดูเหมือนว่างานวิวาห์ของอันจิวเม่จะเกินความคาดหมายไปหน่อย เพราะแทนที่เจ้าบ่าวของเธอจะกล่าวคำขอบคุณแขกเหรื่อที่มาร่วมงาน กลับเป็นประกาศกราวว่าจะแยกครอบครัวซะอย่างนั้น หลี่เจียเฟิง ทำไมถึงพูดอะไรแบบนั้นออกมา หรือถูกน้องสะใภ้ยุยงมา ลี่เฟยโพล่งขึ้นด้วยความตกใจ อันจิวเม่ยอมยิ้ม เพลิดเพลินกับการชมละครฉากใหญ่ตรงหน้า โดยเฉพาะลี่เฟยพี่สะใภ้จอมวุ่นวาย ที่กำลังโวยวายเสียงลั่น กล่าวหาเธอว่าเป็นตัวการยุยงหลี่เจียเฟิงให้แยกครอบครัว เออ ใครยุยงใครกันแน่ อันจิวะไม่คิดในใจอย่างขบขัน เธอตัดสินใจปล่อยให้คนพวกนั้นรุมด่าหลี่เจียเฟิงไปก่อน แล้วค่อยหาจังหวะเหมาะๆ เขาไปร่วมวงแสดงละครด้วย สายตาของอันจิวเม่เหลือไปมองฝั่งพ่อแม่สามี เห็นใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ โดยเฉพาะหลี่เฉินฟู่ที่หน้าตาบึ้งตึงราวกับถูกใครเผาบ้าน ยิ่งเห็น เธอยิ่งรู้สึกสนุก ละครน้ำเน่าเรื่องนี้คงจะได้ดูกันยาวๆ ส่วนทางเหวินฟู่ผู้นำหมู่บ้านกลับเหงื่อแตกพลั่ก ร้อนรุ่มไปทั้งตัว คำพูดของหลี่เจียเฟิงทำเอาบรรยากาศงานแต่งงานที่แสนหวาน กลับกลายเป็นตึงเครียดขึ้นมาในชั่วพริบตา เหวินฟู่ก็ได้แต่มองตาปริบๆนึกในใจให้ตายเถอะ ตอนนั้นใครมันช่างเขียนข้อตกลงบ้าๆ นี่นะ แต่เดี๋ยวนะ เขาเป็นคนเขียนไม่ใช่หรอ เหวินฟู่คิดในใจ เขาเริ่มทบทวนความทรงจำเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นพ่อแม่ของหลี่เจียเฟิงยอมทำทุกอย่าง ขอแค่ให้ลูกชายคนเล็กได้เป็นทหารแทนลูกชายคนโต เขาก็เลย เออ พลั้งมือเขียนข้อตกลงนั่นไป ใครจะคิดว่าหลี่เจียเฟิงจะเก็บมาเป็นข้ออ้าง ขอแยกบ้านในวันแต่งงานแบบนี้ เหวินฟู่ส่งแววตาอ้อนวอนไปยังพ่อแม่ของหลี่เจียเฟิง หวังให้พวกเขาช่วยพูดอะไรบ้าง แต่น่าเสียดาย สายตาที่ได้รับกลับมามีแต่ความว่างเปล่า ยิ่งเห็นกลุ่มเพื่อนของหลี่เจียเฟิงยืนทำหน้าทะมึงทึงอยู่ข้างๆ หัวใจของเหวินฟู่ก็ยิ่งเต้นไม่เป็นจังหวะ ถ้าเขาไม่ทำตามข้อตกลงมีหวังได้โดนรุมถึงแน่ เออ คือว่าผู้นำหมู่บ้านพยายามระงับความตื่นตระหนก เจียเฟิงเรื่องนี้มันก็ต้องให้เกียรติพ่อแม่ของนายด้วยสิใช่ไหมล่ะ หลี่เจียเฟิงไม่สนใจ เขายิ้มมุมปากเล็กน้อย หลักฐานขนาดนี้ลุงยังจะไม่ยอมรับอีกหรอครับ อย่าลืมนะครับว่าลายเซ็นในสัญญามันเป็นของใคร น้ำเสียงของเขาสุภาพก็จริงแต่มันกลับแฝงไปด้วยความกดดันบางอย่าง จนผู้นำหมู่บ้านเหงื่อแตกพลั่ก ต้าหวังกับชาวบ้านคนอื่นเห็นท่าไม่ดี รีบเข้ามาช่วยพูดใช่ๆ ในเมื่อมีสัญญาก็ต้องทำตามสิ ถึงขั้นทำเป็นลายลักษณ์อักษรแบบนี้ คงไม่มีใครกล้าทำผิดหรอกมั้ง ชาวบ้านหลายคนเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมตระกูลหลี่ถึงไม่ยอมหาภรรยาให้หลี่เจียเฟิงสักที ทั้งที่หน้าตาหล่อเหลา ฐานะมั่นคง เป็นถึงทหารยศสูง กลับไม่มีวี่แววว่าจะมีสาวๆอยู่ข้างกาย ที่แท้ก็เพราะมีสัญญาลับนี่เอง เมื่อเห็นพ่อแม่ของหลี่เจียเฟิงแสดงท่าทีรังเกียจลูกชายตัวเองอย่างโจ่งแจ้ง ชาวบ้านต่างอดสงสารหลี่เจียเฟิงไม่ได้ ปกติแล้ว ลูกชายคนเล็กมักจะเป็นที่รักของพ่อแม่ แต่ทำไมพอมาเป็นหลี่เจียเฟิง ถึงกลับกลายเป็นคนถูกเอาเปรียบเช่นนี้ นี่มันเรื่องภายในตระกูลหลี่ พวกแกเป็นใครถึงได้เข้ามายุ่งเรื่องชาวบ้าน หลี่เฉินฟู่ตวาดลั่น มองชาวบ้านด้วยสายตาเกรี้ยวกราด หลี่เฉินฟู่พูดจาเป็นในแบบนี้ ใครๆก็ดูออกว่าไม่อยากเคลียร์เรื่องใหญ่โตต่อหน้าคนเยอะ เฟยหมิงและบรรดาเพื่อนทหารหน้าเจื่อนไปตามๆกัน หลี่เจียเฟิงเป็นเพื่อนตายที่พวกเขายกย่องชื่นชม แต่กลับต้องมาเจอเรื่องอึดอัดใจเช่นนี้ที่บ้าน พวกเขารู้ดีว่าหลี่เจียเฟิงส่งเงิน ส่งของกลับบ้านตลอด เดิมทีพวกเขาคิดว่าหลี่เจียเฟิงทำด้วยความเต็มใจ ที่แท้เขาโดนบังคับนี่เอง พวกเขาเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นได้ยังไง ลุงหลี่ นี่มันไม่ถูกต้องนะครับ พวกผมแม้จะเป็นคนนอก แต่สนิทกับหลี่เจียเฟิง ยิ่งกว่าพี่น้องแท้ๆเสียอีก แยกครอบครัวเรื่องใหญ่ขนาดนี้ มีพยานก็ดีนี่ครับ ต้าหวังพูดพร้อมกับประคองคุณย่าอันเดินเข้ามาในงาน ต้าหวังยังคงพูดต่อหลายปีมานี้เจียเฟิงทำตามสัญญามาตลอด พอถึงเวลาพวกคุณต้องรับผิดชอบดันมาเล่นแง่ แบบนี้เอาเปรียบเพื่อนผมเกินไปหรือเปล่าครับ ในกลุ่มเพื่อน เขาสนิทกับหลี่เจียเฟิงมากที่สุด ช่วงนี้ก็ช่วยเตรียมงานแต่งงาน วิ่งวุ่นซื้อของด้วยกัน รู้ดีว่าเพื่อนรักออกเงินเองทุกอย่าง ครอบครัวไม่ได้ช่วยเหลือแม้แต่หยวนเดียว อีกทั้งหลายปีที่ผ่านมา เงินทองที่หลี่เจียเฟิงส่งกลับบ้าน ต้าหวังก็เป็นคนช่วยนำไปให้ จึงรู้ไส้รู้พุงคนพวกนี้ดี คนตระกูลหลี่เอาแต่ใช้จ่ายเงินที่หลี่เจียเฟิงหามาด้วยความยากลำบาก พวกเขาคิดจะดูดเลือดเพื่อนรักของเขาไปตลอดชีวิตหรือไง ต้าหวังคิดอย่างแค้นเคือง
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง เอ็นจอยอะเบิล ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ